อยากจะแนะนำร้านอาหารที่อร่อยมากๆ อร่อยถูกปากและราคาถูกสุดๆเลย ข้าวถ้วยละสามบาท ข้าวต้มข้าวสวยก็สามบาทนะคะ กับข้าวจานละแค่สิบบาทเองค่ะ แต่ถ้าเป็นจานเปอย่างเนื้อปลากระพงอ่าหรือ ปู อบวุ้นเส้นอ่าปูผงกะหรี่อันนี้จะ จานละยี่สิบบาทนะคะอ่าแต่ถ้าเป็นจานกลมแบบนั้นน่ะที่เห็นนะคะ จะเห็นว่าจะมีจานกลมแล้วก็จานเปนะคะ จานเปยี่สิบ จานกลมสิบบาทค่ะ ก็ถือว่าอาหารเขาอร่อยจริงๆนะคะ เป็นที่สำหรับฝากท้องให้ชาวบ้านได้เลยค่ะ ในราคาที่ทำให้เราประหยัดเงินในกระเป๋าและอิ่มด้วยแนะนำเลยค่ะ เขตคลองสานท่าดินแดงค่ะ ร้านอยู่ท่าดินแดงนะคะ เชิญได้ค่ะ